มีทั้งหมดสี่ส่วน สมมุติเรามีพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะแบ่งเป็นสี่ส่วน อย่างแรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ปลูกผัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ทำบ่อ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เลี้ยงสัตว์ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำเป็นที่อยู่อาศัยครับ
อ่าครับ ลองว่ามาสามสิบเปอร์เซ็นต์แรกครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกครับ ผมจะเอาไปลงทุนปลูกผัก ผักที่ผมปลูกเนี่ยเป็นผักคะน้าปลอดสารพิษ แต่ว่าผมขายส่งตลาดไทยอ่ะเขาไม่รับซื้อผมเลยอ่ะ
อ้าวทำไมเหรอครับ
ผมอ่ะผักปลอดสารพิษไม่ใส่ยาฆ่าแมลง แต่เขาเห็นว่าผักมันโดนแมลงกิน เขาเลยไม่ซื้อของผมเลยครับ
อ้าวก็ปลอดสารพิษดีนี่ครับ
ก็แมลงแม่งแดกใบซะเรียบเลยครับมันจะกล้า ผมเลยทำใจครับ ผมไม่ลงทุนปลูกผักแล้ว ผมไปทำบ่อดีกว่า อย่างผมสมมุติว่าผมมีเงินอยู่ห้าหมื่น สองหมื่นห้าเนี่ย ผมจะไปซื้อปลามาเลี้ยงในบ่อ อีกสองหมื่นห้าเนี่ย ผมจะซื้อปูกันไว้เผื่อลำบากแบบว่าปลาขายไม่ออก แต่สุดท้ายก็เจ๊งครับ
โอ้น้ำเน่ามีกันเยอะนะครับเนี่ย
ไม่ครับ น้ำเต้าสามเจ้ามือแดกเรียบ
อ๋อเรามีลิเกครับ
ใครมาบ้างครับ
รู้จักกุ้งสุธิราชครับ
อ๋อรู้จักครับ เฮ้ยเขามาแล้วครับ
อ๋อไม่มาครับติดงานอยู่อ่างทอง รู้จักเอ เอชยามิชัยครับ
อ้าววันนี้เขาก็มาอีกเหรอครับ
เปล่าครับเมียคลอดลูกครับ
เอาใครมาก็มาเลยครับผมรอดูครับ
เตรียมพบกับกั้งสุธิรู
เรียนเรียนอะไรถูกใจถูกใจจริง
โอ้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
สวัสดี
ทางนี้
แม่หรือไม่ต้องเอาของมาให้ด้วย
อ่าวันนี้คุณมาทำอะไรครับเนี่ย
นัดกันก่อน ทำไมล่ะครับ
เก็บขยะ อ้าวคุณมาร้องเพลงครับ ไหนลองร้องสักเพลงหนึ่งให้ผม
เอาสักเพลงเลยไหมครับ เอาสักเพลงเลยไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องขอ
ครับเอาแล้วผม
อะไรครับผมอยากฟัง
มีมีใครร้องเพลงได้ไหมครับ ร้องเพลงคู่ไทย
อ๋อผมพอร้องได้ครับ เห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานบ้างไหมน้อง
ทำยังเป็น
ทำไมเป็น
พี่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องทำเอง
ทำอะไรอ่ะ
กับข้าว ให้พี่รับประทาน
ชูวับชูวับพอเขาแต่งงาน
แล้วทำอย่างไรล่ะพี่คะ
พี่ก็อุ้มการดาแล้วก็ทำท่าทำท่าปิดไฟ
ปิดไฟแล้วทำอย่างไรล่ะพี่คะ
พี่ถอดเสื้อผ้าการดาแล้วก็ทำท่าทำท่าเปิดไฟ
พอเปิดไฟแล้วทำอย่างไรอีกพี่คะ
พี่ใส่ซอกคอการดาแล้วก็ทำท่าทำท่าปิดไฟ
ปิดไฟแล้วทำอย่างไรอีกพี่คะ
พี่ยกขากันดาแล้วก็ทำท่าสว่างพอดี
เพลง
แต่พี่แค่ครับ อ้าว กองครับ
โหดไป
ครับ
สามสิบยังแจ๋ว
โอ้ โห นานนะเนี่ยครับเพลงนี้
ดนตรีมิวสิก พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยน้ำตาไม่มี
อ้าวคุณคุณไปไหนอ่ะ
คุณ
คุณ
มาอยู่แน่แล้วอ่ะ
งานฟรีก็แค่นี้แหละ
มามาโอ้โหงานฟรีนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
มาฟรีเดี๋ยวก็ได้ทิปเองแหละเล่นไปสักพักเนี่ยสักสองสามเพลง
ลองติ๊กมา
อีกสักเพลงก็อีกเดี๋ยวอีกสักเพลงก็ได้
เอามันๆเลยครับ
ขอมันมันสักเพลงได้ไหม
มันมันสโมสรชิมิชิมิ
โอ้ยเพลงนี้
ลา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 
โอ้มาแวะมาเวียนมาเวียนมาแวะมาดมมาดมอะไรคะมาดมกางเกงใน
โรคจิตปะเนี่ย
ไม่ว่าอะไรเพราะกางเกงในจะเก็บไว้พิจารณา ลอลิ้นวนวนลอลิ้นเลียเลียมาเลียอะไรคะ มาเลียที่ซอกไข่
ชอบของแปลกเว้ย เออ คุณมีงานไหมครับ
ก็มีครับเมื่อวันที่สองนี่ขึ้นไปนี่แม่ยกนี่โอ้โหเอาทุเรียนมาจากจันทร์มาให้เลย
โอ้ทุเรียนเมืองจันทร์เนี่ยหวานกรอบอร่อยเนี่ย
แข็งโป๊กกัดเนี่ยนะ ฮัลโหล เนี่ยแม่ยกนี่ โอเค อ่ะแม่ยกนี่ก็แบบโอ้โหอย่างเด็ดถ้าแบบ มีเงินไหมมีเงินไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มีเงินนี่ขออืมใครดี นี่เลยครูขวัญใจนี่มีเงิน ใครที่อยากมีเงินนี่ขอครูขวัญใจเลยมีเงินมีรถไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มีรถเหรอนู่นมองไปทางซ้าย ครูอมรรัตน์ มีลูกไหมมีลูกไหม
ไม่มี
ถ้าอยากมีลูกนี่ต้องคนนี้
โอ้ยหยอกกันเองเว้ย
อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่เล่นเล่นอะไรกัน ดูผมนี่ผมของจริงนี่
คุณเต้นได้ไหมคุณเต้นได้ไหม
ครับ
คอยดูดี
ครับ
เติร์ดเติร์ดเติร์ด พร้อมยังครับ
ครับ
จัดมาจัดมาจัดมา
ครับ เตอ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 
แต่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 
โอ้
ๆพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยกล่างรู้นะ
พอแล้วครับพอแล้วเออ
ไม่ได้ไม่ได้ เมื่อวาน เมื่อวานก็ไปเจออย่างนี้แหละอยู่หน้าปากซอยวัยรุ่นนั่งกันเป็นกลุ่มเลยเสร็จแล้วมีคนนึงมามาจากไหนไม่รู้เดินมาแทงหัวเลยอ่ะ
หัวอะไรครับ
เจ้ามือบอกออกก้อยแดกรอบวง
โอ้โหปั่นแปะ งั้นคณะอิเกตะกะก็ขอจบการ
ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เพียงเท่านี้ครับ
ครับ